สวัสดีครับ นี่ก็เป็นคาบทบทวนสัปดาห์ที่หนึ่งนะครับ เราจะเปลี่ยนการเรียนทั้งหมดเป็นแบบรูปแบบออนไลน์เนาะทีนี้ก็เป็นคาบทบทวนแบบออนไลน์แล้วกัน พี่ก็พี่ชื่อพี่ อ่าฟรันชัยศิลปศรนะครับอ่าหรือจะเรียกพี่ว่าพี่กระตั้วก็ได้ ซึ่งในสัปดาห์นี้พี่ก็จะมา พาน้องทำแบบฝึกหัดทบทวน จากเนื้อหาที่เราเรียนในสัปดาห์นี้นะครับ สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับที่เราที่เราเรียนไปจะเป็นเทคนิคการเปลี่ยนตัวแปรครับ ซึ่งจะเป็นเทคนิคที่เราใช้บ่อยๆนะครับในการเรียนแคลคูลัสครับ ซึ่งในตารางเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวสรุปนะครับว่าตัวฟังก์ชันไหนอะครับที่เราเจอบ่อยๆ เราจะได้รู้ว่าเราสามารถ integrate ฟังก์ชันนี้แล้วจะมีรูปร่างหน้าตา เป็นอย่างไรได้บ้างครับ ตัวแรกกับตัวที่สองครับ เราจะเจอกันบ่อยมากเลยครับ ตัวแรกกับตัวที่สองครับจะเจอกันบ่อย ก็ให้น้องๆครับเออจำไม่ต้องเรียกว่าจำสิครับ เรียกว่าทำแบบฝึกหัดเยอะๆ เดี๋ยวมันก็จะเป็นการทบทวนไปในตัวเอง อ่าตัวที่สามนะครับ ก็คือ integrate หนึ่งส่วน x ครับ จะได้เป็น log absolute x บวก c นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยครับ เน้นย้ำนะครับว่าไอ้ตรง x อะครับ ต้องใส่ absolute นะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหา ถ้าเราไม่ใส่ absolute มันจะมีปัญหาในตอนหลังครับ เราก็ดูนะครับว่า integrate cos ได้ sin x บวก c integrate sin x ได้ลบ cos บวก c พวกนี้น้องก็น่าจะเคยเรียนมากันหมดแล้วครับ ของที่เราผ่านมาครับ ทีนี้เราจะมาเน้นอีกสองตัวหลักๆนะครับ ที่เราอ่าต้องเจอกัน อาจจะเจอกันในบ่อยๆครับ คืออ่า integrate ของฟังก์ชันหนึ่งส่วน x กำลังสองบวก a กำลังสองครับ เราจะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน a คูณด้วย arc tan x ส่วน a บวก c ครับ กับหนึ่งส่วน square root a กำลังสองลบ x กำลังสองครับ ก็จะมีค่า integrate ของฟังก์ชันเนี่ยครับ มีค่าเท่ากับ arc sin x ส่วน a บวก c ครับ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดนะครับ ตัวแบบฝึกหัดเนี่ยครับ เรา ในคาบเรียนที่อาจารย์สอนมาครับ เราก็จะรู้คุณสมบัติหนึ่งคุณสมบัติ ของ integrate นะครับ ก็คือสามารถกระจายเข้าไปได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันครับ จากตัว รูปของ integrate หน้าเนี่ยครับ เราสามารถแปลงเป็นอ่า integrate ของ สามยกกำลัง x dx บวกกับ integrate ของ สาม x กำลังลบหนึ่ง dx ครับ บวกกับ integrate x กำลังลบสาม dx ลบกับ integrate e กำลัง e เฉยๆครับ dx ทีนี้เราจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงครับ ทีนี้เรามาดูครับว่าแต่ละตัวครับเราสามารถ integrate อะไรได้มั่งครับ อย่างตัวแรกครับ ตัวของเทอมเนี่ยครับ เรา integrate มา เราก็จะได้ว่าจะมีค่าเท่ากับ สาม ยกกำลัง x ส่วน log สาม ครับ ตัวที่สองครับ integrate ได้อะไรครับ ตัวที่สอง integrate ได้ สาม log absolute x นะครับ อย่าลืมนะครับ absolute absolute x ต่อไปครับ ตัวที่สามครับ เราได้อะไร ตัวที่สามเราได้เป็น x กำลังเท่าไหร่ x กำลังลบสามจากศูนย์ครับลบสามก็จะบวกหนึ่งเนาะก็จะเป็นลบสามบวกหนึ่งส่วนด้วยอะไรส่วนด้วยลบสามบวกหนึ่ง แล้วตัวด้านหลังครับตัว e ครับตัว e เนี่ยครับเป็นตัวค่าคงที่เพราะฉะนั้นเรามองมันเป็นค่าคงที่ได้เลยมันก็จะเป็น e คูณกับ x อยู่ครับแล้วทั้งหมดต้องอย่าลืมนะครับทั้งหมดอ่ะจะต้องบวกด้วย c ด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถจัดรูปใหม่ให้มันดูดีได้ยิ่งขึ้นครับก็จะเป็นสามยกกำลัง x log สาม บวกสาม log x ลบด้วย x ยกกำลังลบสองส่วนด้วยสองนะครับแล้วก็ลบ e x บวกสี่ ข้อแรกก็จะได้หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ต่อมาเป็นข้อ b นะครับก็คืออินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ของ u กำลังสองลบ u บวกหนึ่งทั้งหมด ส่วนด้วย root u ครับ du ตัวนี้เราจะทำยังไงตัวนี้เราจะใช้เทคนิคในการ ทำให้เศษส่วนแยกจากตัวเป็นเศษส่วนครับจากตัวรูป ข้อ b ครับเราก็จะได้ว่าจะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ ของ u กำลังสองลบ root u ลบ u ส่วน root u บวกหนึ่งส่วน root u ทั้งหมด du แล้วทำอะไรต่อครับแล้วก็ คิดเป็นเลขชี้กำลังครับแปลให้มันเป็นเลขชี้กำลังจะได้ดูง่ายขึ้นครับก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์อินทิเกรตตั้งแต่ศูนย์ถึงสี่ของ u กำลัง r สามส่วนสองครับลบ u ยกกำลังหนึ่งส่วนสองบวกด้วย u กำลังลบหนึ่งส่วนสอง du ครับ แล้วเราทำอะไรต่อเหมือนเดิมเลยครับทำทำวิธีเดิมมันจะเป็นอยู่ในรูปฟอร์มของเลขชี้กำลังครับเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จะมีค่าเท่ากับ r u ครับยกกำลัง ห้าส่วนสอง คูณด้วยอะไรคูณด้วยสองส่วนห้าอันนี้เลขกลับเศษกลับส่วนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะลบด้วย u ยกกำลัง สามส่วนสอง คูณด้วยสองส่วนสามนะครับ บวกด้วยอะไรทีนี้มันจะเป็นบวก u ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง คูณด้วยสอง และทั้งหมดครับเราจะต้องลืมว่ามันเป็นอินทิเกรตแทนค่านะครับเพราะฉะนั้นทั้งหมดอะไรทั้งหมดแทนค่าด้วย u มีค่าเท่ากับสี่แล้วก็ u มีค่าเท่ากับศูนย์ครับ ตัวต่อไปครับแล้วก็จะเป็นการแทนค่าเข้าไปในในในตัวสมการนี้ครับเราจะได้อะไรครับเราก็จะได้ว่า ต่อไปนะครับก็จะแทนค่า u เท่ากับสี่แล้วก็ u เท่ากับศูนย์เข้าไปในข้างในแล้วก็ทำตามวิธีปกติเลยครับก็จะได้ สองส่วนห้า คูณกับ สี่ยกกำลังห้าส่วนสอง ลบสองวงเล็บ สี่ยกกำลังสามส่วนสอง ส่วนด้วยสามบวกด้วยสองคูณกับสี่ยกกำลังหนึ่งส่วนสอง ลบกับศูนย์เราดูนะครับว่าศูนย์เราแทนค่าไปยังไงก็ได้ศูนย์ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับก็จะมีค่าเท่ากับอ่าหกสิบสี่ส่วนห้าลบสิบหกส่วนสามบวกสี่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยเก้าสิบสองลบแปดสิบบวกหกสิบ ส่วนด้วยสิบห้านะครับ ซึ่งเราคิดแล้วเราก็จะได้กับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองส่วนสิบห้าครับ ข้อนี้ก็ตอบเท่านี้ครับ ต่อมานะครับมาดูข้อ C นะครับข้อ C เราก็จะใช้วิธีเดิมครับก็คือทำแบ่งเป็นเศษส่วนสองทั้งสองตัวครับก็จะได้เป็น r integrate ของ sin เซตาส่วน cos เซตา คูณหนึ่งส่วน cos เซตา ลบหนึ่งส่วน cos กำลังสองเซตา d เซตา ทำไมเราถึง ตัวเทอมแรกครับทำไมเราถึงมีการคูณหนึ่งส่วน cos เพราะว่ามันจะทำให้เราดูง่ายขึ้นครับว่ามันอยู่ในรูปอะไร มันจะทำให้เราเห็นว่ากลายเป็น integrate ของไซน์ส่วน cos ได้นะครับไซน์ส่วน cos ได้ tan เซตาครับก็จะกลายเป็น tan เซตาคูณกับหนึ่งส่วน cos หนึ่งส่วน cos เป็นอะไรครับหนึ่งส่วน cos ได้เป็น sec เซตา ลบ sec เซตากำลังสองครับ d เซตา ทีนี้ตามฟอร์มเดิมนะครับเราก็รู้ว่า r integrate tan tan sec ได้อะไร integrate sec กำลังสองได้อะไรก็จะกลายเป็น มันก็จะกลายเป็น ตรงนี้จะกลายเป็น sec เซตาครับ ลบอะไรครับลบ tan เซตาครับแล้วเราจะต้องอย่าลืมบวก c เสมอ เพราะฉะนั้นข้อ C ก็จะได้ค่าคำตอบตัวนี้ครับ ต่อมานะครับมาดูข้อ D กันครับข้อ D เป็นการอ่า integrate แบบขอบมีขอบเขตครับเพราะฉะนั้นในการทำเราจะต้องแทนค่าขอบเขตเข้าไปนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูเราจะทำอะไรเราดูเนี่ยมันดูยากครับเราลองอ่ากระจาย sec x เข้าไปก่อนนะครับเพราะฉะนั้นตัวรูปแรกเราจะได้ครับตัวรูปแรกเราก็จะได้ว่า integrate ตั้งแต่พายส่วนหก ถึงพายส่วนสาม คูณกับ sec เข้าไปใน tan นะครับ sec x tan x ลบ sec กำลังสอง x dx ทีนี้เป็นไงครับดูรูปเหมือนเหมือนอันเก่าเลยไหมเหมือนอันที่เราเคยทำมาเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจะกลายเป็น sec x ลบ tan x เมื่อ x เท่ากับพายส่วนสามแล้วก็ x เท่ากับพายส่วนหก ทีนี้ต่อมาเราก็เป็นการแทนค่าคูณเข้าไปในปกตินะคะว่าเราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราก็แทนค่าเข้าไปเพราะฉะนั้น ก้อนที่แทน x เท่ากับพายส่วนสามก็จะได้เป็น สองลบรูทสาม ลบ สองส่วนรูทสามลบหนึ่งส่วนรูทสาม เราทำอะไรได้บ้างเราก็บวกลบปกติเลยครับเราก็จะได้เป็น สองลบรูทสาม ตรงนี้ลบกันแล้วได้อะไรจะได้เป็น ลบหนึ่งส่วนรูทสาม ซึ่งตรงนี้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เราสามารถคูณรูทสามส่วนรูทสามเข้าไปในตรงนี้ได้ คูณแค่ตัว ตรงนี้นะครับมันเป็นการคูณหนึ่งเข้าไปเพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วนรูทสาม ลบรูทสามส่วนสาม ทีนี้ได้ยังไงต่อแล้วก็ทำหาคำตอบเหมือนวิธีปกติเลยครับก็จะเป็นหกลบสามรูทสามลบรูทสามส่วนสาม จึงมีค่าเท่ากับ หกลบ สี่รูทสามส่วนสามครับ คำตอบของข้อ D ก็จะได้รูปหน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้มา หน้าต่อไปนะครับแบบฝึกหัดต่อไปนะครับก็จะเป็นการฝึกอินทิเกรตแบบแทนค่า u ครับ ในตรงนี้ครับอินทิเกรตแบบแทนค่า u จะมีที่เราเรียนจะมีอยู่สองแบบครับก็คือแบบ จำกัดขอบเขตแล้วก็ไม่จำกัดขอบเขตครับ ซึ่งในการ ไม่จำกัดขอบเขตครับแล้วก็ไม่ต้องสนใจเรื่องเกี่ยวกับขอบเขตครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัวจำกัดขอบเขตนะครับเราจะต้องนำค่าสองตัวเนี่ยครับ b กับ a ครับไปแทนค่า ในตัวที่เราแทนในตัวที่เราสมมุติครับอย่างเช่นตัวนี้ครับเราสมมุติให้ u มีค่าเท่ากับฟังก์ชันของ gx ครับเราก็จะต้องเอาค่า b ค่า a ครับไปแทนในฟังก์ชันของ gx ครับ ในตัวอย่างแรกที่เราจะมาทำกันก็คือเป็นตัวอย่างอ่าอินทิเกรตของ x กำลังสองคูณกับหนึ่ง square root หนึ่งลบ สอง x กำลังสามครับ ต่อมาเราก็จะดูแบบฝึกหัดที่ ที่หนึ่งครับในการอ่าตัวฝึกการแทนค่าครับอินทิเกรตแบบแทนค่า เราจะมองว่าให้ u เป็นอะไรมันบางทีมันเป็นเหมือนการเสี่ยงดวงอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเราฝึกทำโจทย์บ่อยๆเราก็จะอ๋อใช้ u ตัวนี้อ๋อใช้ u ตัวนี้เราก็จะรู้ไปในไปในตัวเลยครับทีนี้ในข้อเนี้ยผมจะให้ u เป็นอะไรแล้วท่านก็จะมองว่าให้ u ครับมีค่าเท่ากับหนึ่งลบ สอง x กำลังสาม ทีนี้ครับเรามองตรงนี้ครับเป็นตัวฟังก์ชัน gx ที่เรา ทางด้านข้างบนครับ เรามองให้ตัวนี้ครับเป็นฟังก์ชัน gx ทีนี้ du มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ du ส่วน dx มีค่าเท่ากับ d ของหนึ่งลบ มีค่ากับตัวตัว diff ของฟังก์ชันเนี่ยครับ ก็จะมีค่าเท่ากับลบหก x กำลังสองนะครับ จากตรงนี้ จากก้อนนี้เราก็จะได้ว่า ตัวของ dx มีค่าเท่ากับ du ส่วนด้วยลบหก x กำลังสองทำไมเราถึงได้ตัวนี้ เราก็ลองมองย้ายฝั่งดูครับ เราก็มองก้อนนี้สลับไปอยู่ตรงนี้ แล้วไอ้ก้อนตรงนี้สลับมาอยู่ตรงนี้แทนที่ dx เป็นอย่างนี้นะครับ เราก็ลองฝึกทำดู เพราะฉะนั้นเราก็จะเอาตัวที่เราเซตเอาไว้ครับว่า u มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ du มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มาแทนในตัวรูปอินทิเกรตตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับอินทิเกรต x กำลังสอง square root ข้างในเราเปลี่ยนเป็น u นะครับ เพราะว่าเราให้ u มีค่าเท่ากับหนึ่งลบสอง x กำลังสามก็จะเป็น root u ทีนี้ dx เรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็มาดูตรงนี้ครับ dx เรามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ dx เรามีค่าเท่ากับ du ส่วนด้วยลบหก x กำลังสอง เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น du ส่วนด้วยลบหก x กำลังสอง เห็นไหมครับ พอเราทำไปเราจะรู้เลยครับว่า x กำลังสองมันจะตัดกันหายไป ที่ผมบอกก็คือในการแทนค่า u เราจะต้องดูก่อนครับว่าเราดิฟตัวไหนแล้วมันสามารถตัดกันได้เนี่ยครับมันเป็นเทคนิคในการดู เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับอินทิเกรตของลบหนึ่งส่วนหก f เอ้ย square root u du ครับ ทีนี้ค่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราสามารถดึง เรามีทฤษฎีบทครับ เราสามารถดึงตัวค่าคงที่ลบหนึ่งส่วนหกออกมาได้ก็จะเป็นลบหนึ่งส่วนหกคูณอยู่กับอินทิเกรตของ r square root u du ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ ก็มีค่าเท่ากับ r ลบหนึ่งส่วนหกคูณอยู่กับ u ยกกำลังสามส่วนสองคูณกับสองส่วนสามเนาะ เท่านี้ครับ ทีนี้เราก็ต้องแทนค่ากลับครับว่า u เราให้มันเป็นอะไรครับ u เราให้มันเป็นหนึ่งลบสอง x กำลังสามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องแทนค่ากลับ เพราะฉะนั้นจึงจะได้ว่าตัวอินทิเกรตเนี่ยครับจะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนหกคูณอยู่กับอ่าหนึ่งลบสอง x กำลังสาม คูณกับสองส่วนสาม ไอ้ก้อนนี้มีค่ากับสามยกกำลังสามส่วนสองนะครับ ต่อมาครับคำตอบก็จะมีค่าเท่านี้ ทีนี้เราทำผิดไหม เรายังผิดอยู่ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรายังไม่ได้บวก c ครับ เพราะฉะนั้นจะต้องบวก c เข้าไปด้วย ก็จะมีค่าคำตอบก็มีค่าหน้าตาอย่างนี้ครับ ของรูปตัวนี้ มาในตัวอย่างข้อ B นะครับ ในการแทนค่า u ตรงนี้เราจะให้ u เป็นอะไรครับในตรงนี้เราก็เนาะให้ u มีค่าเท่ากับ root x ครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า du by dx จะมีค่าเท่ากับ d ของ root x by dx ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งส่วนสอง x กำลังลบหนึ่งส่วนสองนะครับ ซึ่งก้อนนี้ จะทำให้เราได้ว่า dx มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จึงทำให้เราว่า dx ครับ มีค่าเท่ากับสอง r du ส่วนด้วย x ลบหนึ่งส่วนสองหรือจะมีค่าเท่ากับสอง r root x du นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นต่อไปเราทำอะไรต่อ ต่อไปเราก็เอา u กับ d dx ที่เราได้มาครับ ไปแทนค่าในที่เราเคยทำเหมือนเดิมเลยครับ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับสอง root u เอ้ย root x root x กลายเป็นอะไรครับ root x เราให้เป็น u ครับ ก็จะเป็นกำลัง u ส่วนด้วย root x กลายเป็นอะไร กลายเป็น u ครับ คูณกับ dx dx ก็มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ dx เราก็มีค่าเท่ากับสองให้เป็นสีม่วงครับสอง root x เรากลายเป็นอะไร root x เรากลายเป็น u ครับ u du เป็นไงครับ โปเชตัดกันได้ครับ ก็จะกลายเป็นอินทิเกรตของสองคูณกับสองยกกำลัง u du เพราะฉะนั้นจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เรารู้สมบัติครับว่าสองครับมันเป็นค่าคงที่ เราสามารถดึงออกมาได้เป็นสองอินทิเกรตสองยกกำลัง u du เรารู้ครับว่าสองยกกำลัง u du มีค่าเท่ากับเท่าไหร่อินทิเกรตสองยกกำลัง u du มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับสองคูณกับสองยกกำลัง u ส่วนด้วย log ของสอง log ของสองอะครับมีค่ามากกว่าศูนย์เพราะฉะนั้นเอ้ยสองมีค่ามากกว่าศูนย์ครับ เราไม่ต้องใส่ absolute ก็ได้ เพราะมันเป็นค่าบวกอยู่แล้ว เราอย่าลืมครับบวกนะครับ เราต้องบวกสี่เสร็จหรือยังครับ ยังไม่เสร็จครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้แทนค่า u เข้าไปนะครับ ทีนี้เราก็จะต้องมาแทนค่า u ครับ ก็คือสองคูณกับสองยกกำลัง u ส่วน log สองบวก c เราจะต้องแทน u เท่ากับเท่าไหร่ เราจะต้องแทนค่า u เท่ากับ root x ครับ เพราะฉะนั้นตรงข้อ b นะครับ ก็จะได้คำตอบว่า มีค่าเท่ากับ สอง คูณกับ สอง ยกกำลัง root x ส่วน log สอง โอ้ผมลืม บวก สี่ หรือถ้าใครอยากให้มันสวยงามนะครับ ก็เอาตัวสองด้านหน้าครับ เป็นเลขชี้กำลังบวกหนึ่งก็ได้ ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า ให้ดูอีกนะครับ หรือมีค่าเท่ากับ สอง square root x บวกด้วย หนึ่ง ส่วนด้วย log สอง บวก สี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้คำตอบนี่แน่นอนครับ เสร็จนะครับ ข้อต่อมาครับ ข้อ C ครับ ในการในการแทนค่า อ่า เรายังอยู่ในวิธีการแทนค่า u นะครับ ทีนี้เราจะให้ข้อ C นะครับ เราจะแทนค่าตัวไหนให้เป็นค่า u ดี เราก็จะต้องมองครับ ทีนี้ในนี้ครับ เรารู้ว่าเราอ่ะน่าจะเลือก อ่า ตัว u ให้เป็น sin x เพราะว่าพอเรา diff sin x ก็จะได้ cos เราตบมันไปเป็นเศษส่วนปุ๊บ มันก็จะสามารถตัดกันได้ลงตัว อ่า ทีนี้ผมจะลองทำให้ดูครับ เราให้ u มีค่าเท่ากับ sin x ครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่า du ส่วน dx มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ d ของ sin sin x ครับ dx ก็จะมีค่าเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ cos x เห็นไหมครับ เราเริ่ม เราเริ่มเห็นการ มีการตัด เราลองเนี่ย เราฝึกทำบ่อยครับ เราจะเริ่มเห็น เพราะฉะนั้น dx ของเราก็จะได้เป็นอะไร dx ของเราเท่ากับ du ส่วน cos x เนี่ย อย่างที่ผมบอกครับ พอเราเอาตัว dx เข้าไปแทนในนั้นนะครับ ตัว cos ของเราที่มันเป็นเศษส่วนอยู่ครับ มันจะไปตัดกับตัว ตัวตรงที่มันอยู่หน้าตัว dx ครับ เห็นไหมครับ มันจะไปตัดกับตัวนี้ที่เราบอกว่าเนี่ย ถ้าเราฝึกทำไปเรื่อยเราจะมองเห็นครับว่า เราควรจะเลือกตัวไหนเป็น u เราควรจะเลือกตัวไหนเป็นอะไร เพราะฉะนั้นแทนค่าเข้าไปเหมือนเดิมครับ ก็จะมีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับ เราให้ u เป็น sin x เพราะฉะนั้นก็จะกลายเป็น u ยกกำลังอะไร u ยกกำลังสี่ คูณกับ cos s dx มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ dx กับ du ส่วน cos x du ส่วน cos x นี่ครับ เราก็สามารถตัดกันได้เลย ปึ๊บปึ๊บ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับ integrate u กำลังสี่ du ทีนี้ปกติเลยครับ ทำวิธีปกติ ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากับ u กำลังห้าส่วนห้าบวกสี่ แล้วเราต้องแทนค่า u กลับเข้าไปนะครับ ไม่งั้นจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับ เราให้ u เป็นอะไร เราให้ u เป็น sin x อย่าลืมครับ มันก็จะเป็น sin x ทั้งหมดกำลังห้าส่วนห้าบวกสี่ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เสร็จสมบูรณ์ครับ ต่อมานะครับก็มาดูข้อข้อ D ข้อต่อไปเลยครับ ในข้อ D ครับเราจะให้ตัว u เป็นอะไร ในข้อ D ตรงนี้ครับ เราก็ดูแล้วว่าตัวตัวที่ให้ u ด้านล่างอ่ะน่าจะน่าจะโอเคกว่า เพราะว่าถ้าเรา diff ก้อนด้านล่างตรงเนี้ยไปครับ มันจะได้เป็น สอง x บวก หก เราสามารถดึง สอง ออกก็จะกลายเป็น x บวก สาม เนี่ยครับ มันก็จะมีเข้าเคเอ้ยเข้าเข้าคราวว่าสามารถตัดกับตัวก้อนข้างบนได้ เพราะฉะนั้นเราจะมาลองดูกันครับ เราให้ u เป็นตัว x กำลังสองบวก หก x เพราะฉะนั้น diff u เทียบกับ x ได้เท่าไหร่ครับ du by dx ก็จะมีค่าเท่ากับ diff ก้อนนี้ อ่า ผมขอรัดนะคะ ก็จะเป็น สอง x บวก หก เลยละกัน เราก็จะมองได้คร่าวๆอยู่เห็นไหมครับว่าได้อะไร เพราะฉะนั้น diff x ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ du ส่วนด้วย สอง x บวก สาม นี่ เห็นไหม x บวก สาม มันจะไปปุ๊บปุ๊บตัดกับตัวข้างบน เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็นอะไร เราก็จะได้แทนค่า u ไปเหมือนเดิมครับเราจะได้เป็น integrate x บวก สาม ส่วนด้วยวงเล็บ วงเล็บอะไร ต้องเป็น u นะ เพราะเราเปลี่ยนค่าแล้ว u ยกกำลังสอง dx เราได้มา dx เป็นอะไร dx เป็น du ส่วนด้วยสองคูณกับ x บวก สาม เพราะฉะนั้นจะกลายเป็น du ส่วนด้วยสองคูณกับ x บวก สาม อย่างที่บอกครับตัดได้เลยปึ๊บปึ๊บก็จะกลายเป็น อินทิเกรตของ หนึ่ง ส่วน u กำลังสอง du ลืมอะไร ลืมสอง ลืมหนึ่งส่วนสอง ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราดึงออกมาได้เนาะ จะเป็นหนึ่งส่วนสอง อินทิเกรตหนึ่งส่วน u กำลังสอง du ทีนี้ อินทิเกรตหนึ่งส่วน u กำลังสอง du เราจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็มีค่าเท่ากับ เราใช้อะไรนะ ใช้สูตรเดิมเลย ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งออกมาแล้วเนาะ คูณกับ u ลบสองก็จะกลายเป็นลบหนึ่งเนาะ u กำลังลบหนึ่งส่วนด้วยลบหนึ่งเนาะ ทีนี้เสร็จไหม ยังไม่เสร็จ เพราะเราจะต้องบวก c และแทนค่า u กลับไปให้มันเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง u เราให้ u เป็นอะไร นี่เราจำไม่ได้ต้องกลับไปดูใหม่ ให้เป็น x กำลังสองบวกหก ก็จะกลายเป็นคูณกับ อ่า x กำลังสองบวก หก x กำลังลบหนึ่งบวกกับสี่ ข้อนี้ก็เสร็จพิธีเป็นอันเท่านี้ อ่า เราจะไปดูข้อต่อไปกันเนาะ